อ่ะสวัสดีครับก็มาตีผึ้งแท้งนะครับวันนี้เขาติดต่อมาครับก็ดูรังใหญ่ได้อยู่ครับแล้วก็มีรังเล็ก รังเล็กนั้นไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปดู หนึ่งพี่อาทิตย์อยู่ข้างบนแล้วใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว เอ่อเดี๋ยวดูรังเล็กครับนี่นี่นี่ โอ้รังเล็กอยู่นู่นเห็นไหมเล็กแต่หัวน้ำใหญ่นั่นน่ะ ใช้ได้เลยครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับ วันนี้วันพญาวันพอดีครับอืม ตามไปทินสากลนะแต่ถ้าร้านนาก็น่าจะเป็น วันพรุ่งนี้นะครับแต่ผมเอาวันนี้แหละเอาเอาสะดวกนะครับผม โอเคครับ ครับผมสวัสดีครับ ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผึ้งแท้ง ยังไม่ทันทำอะไรเลยลงมาต้อนรับแล้วครับดุจริงครับผม เห็นพี่อาทิตย์ไหนอ่าเห็นกล้องนะ อันนี้มากับพี่อาทิตย์ครับผมสองคนครับ safety พร้อมอยู่ไม่มีปัญหาเรื่องการต่อยนะครับ คือมันมีต่อมากวนไงก็คือมันเลยดุยังไม่ทันทำอะไรเลย ขึ้นมาปุ๊บก็ลงมาแล้วอ่ะเดี๋ยวถ่ายรังให้ดูกับกล้องครับ นะครับนี่นะครับรัง หัวน้ำใหญ่เลยนะครับ นู้นเดี๋ยวให้ดูวิวครับเนี่ย สวยเลยคือผึ้งก็จะบินไปหากินรอบๆเนี่ยทางขวาก็จะมีป่ามีสวนเนาะ แล้วก็จะมี เนี่ย ต้นไม้ของชาวบ้านรอบๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเราทำการตัดเลยครับผม ว่าเดี๋ยวสี่โมงเขาจะมาเปิดน้ำแล้ววันนี้มาบ่ายครับนู่น เห็นไกลๆลิบๆนู่นก็ต้นผึ้งนะครับต้นยางแต่ปีนี้ไม่ติดครับ เดี๋ยวเอารังนี้แหละครับโอเคครับ รังใหญ่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวตัดรังเล็กนี้ต่อ เอ้าถุงรั่วใช่ไหมพี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนถุงก่อน โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับตัดมาแล้วนะครับผม มีสองรังครับ อ่านี่ครับรังก็ ต้องแบ่งกันนะครับแบ่งเขานะครับก็เหลือประมาณ เท่านี้นะครับผมนี่หัวน้ำสองถุง อ่านี่ไข่ครับก็น่าจะเป็นผึ้ง รอบสองแล้วครับ ผึ้งรอบสองครับผมนี่ก็อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับโอเคครับผม วันนี้วันดีครับก็มาตีผึ้ง ทางวันพญาวันพอดีครับตรงนี้ ครับผม ของดีครับวันนี้อ่ะขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับผึ้งแท้งนะครับสองรังนะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ